ในระว่างการเดินทางไปทีวังเวียงครั้งนี้แมนเปิดประสบการณ์ใหม่ของการเดินทางเขาได้พบหลายสิ่งหลายอย่างทั้งวิถีชีวิตของผู้คนที่พบเห็นตามแคมทางและอีกความูลหนึ่งของคนลราก็คือการนับถือเจ้าทินเจ้าฐาน ไปกายมากายก็ต anti, ้องได้มากราบไหวสารทีตั้งอยู่แคมทางเขตผู้พระแสนซุมเพราะว่าจุติเอตะกี้มีตั้งแต่เกิดปฏิเหตุแต่ว่าปัจจุบันนี้หันบาคอยบาคอยเกิดมาได้ละโอเคปักเลยนี่เขามาขอลูกพวกนี้ลอยลากออกจากเยังจัดทร์มาไงลอยลากเรา เขตผู้พาผู้ที่เียกต่างหากหาเป็นผู้พาก็สมัยเที่ยวบางเบียดสักกี่ขึ้นผู้เนี่ยแล้วเนี่ยแต่ยูคที่ผู้เนะาะก่อนขึ้นผู้หันมันจะเป็นอ่ามันจะมีหาดอาหารโอ้เพียงนนเขาเพื่อแต่งเงินงามเลยวะพี่ยู มันออกขากหน้าพี่นะสวนบดเล่าเือนธรรมดาอันนี้แพนเห็ดตลาดบ่นี่จี่งมันตลาดสั่งไว้ได้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพวกมีเนี่ยตีนผู้พาแล้วเนาะเนี่ยผู้พาอันนี้กับคุณนะเพื่อนแค้มตรงหน้าออธรรมดาอยู่ใสเชียงหน้าที่เนาะสั่งอยู่แค้มตรงหน้าเดาย เป็นเทียงนะฮะเดวข้ามาเบิงเขตก่อนขึ้นผู้พาเนาะเขตหมู่บ้านเนี่ยแซนซุ่มอะพระเจ้าเอิญนะบ้านแซนซุ่มคนที่เคยเที่ยวทางเสนนี่ก่อนมีทางด่วนฮุจักดีเขตเนี่ยนะเพราะว่าเป็นจุดจอดพักพอนกินเขากินน้ำเนาะส,สื่ออาหารกันกินสื่อ น้ำดื่มยังต่างๆนะแซนซุ่มนี่แหละชุดนี้เลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้หันคนบกคอยมากเลยก็จับกับหมากเลยทางในอโอ้นี่หันอาหารกัน,นกินก็จัซุ่มยังแย่ไล้แท้นะตักกุ้งวะตัก,กุ้งตนกะุ้งมดมมันดมมันดมโอ้หักแหละใหญ่รถนี่ด้วย โอ้เข้าเหเี็ยยังกันนี่เขาบ่งแมเขาบ่งแมใส่ใส่ใส่กูได้ตักดนไลท์ักยื่นในไหนโอ้มีตะมือคว่ำเฮียอะไรเฮียกับหมดไร

ค้ายดีคายดีแบบนี้คายดีขนาดเลยตักค้นมา้นมาเบ่งมาตักคล้ายดีแท้อยู่เวียงจันมาอยู่ตะคอนรหันบาลาหกสิบหกสิบห้าเจ้ายู่นีแปห ตัวใหญ่ได้แหละตัวใหญ่คุ้มตัวนี้หนคุ้มแต่ว่าคล้ายธรรมดามันคนบุค่ฟยนั่นเอ้เป็นเป็นคนระยดการตลาดดีนะเนี่ยโอ้มีแถน อ๋อบดนตักแล้ววันนี้ได้หลยนวันที่ดกสงซังได้หลงเดี่ยวไม่ตักตักมากมูอกอันเจาตักซังมานี่ไงคนมาคนมาสาธิตตักร้านนเป็นบรรยากาศการเดินทางไหตักไหม แตกมท่าฮะแตงมท่า่ิบหาเออตัวใหญ่แต่ว่ากะถามก็แบบใหญ่ได้แหละเออเบิ้งัวใหญ่กว่าคุ้มค่ายุบคุ้มค่ายุบเอ้โขอบใจขอบใจ ก็เป็นไห้เข้าไปตัดอีกอันนี้ชุดเอดพักรถกินอาหารอยู่นี่เลยสินดาซโยนั่นบอคือคับเคือตจกี้แหละแซนซุมเล่ยเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนเส้นทางแรนรถใหม่นะคนกับไปถขึ้นชางดวนเบิร์ดบรรยากาศเขตนี่กา เหลือแต่เศร้าบาดนี่นแหละอยู่กันเองมันกับุกคืบคืดคืบตะกี้แล้ว ักรถคือกันนะี่สตนอปน้ำมันแสนระมบน้ำมันกับยูนี่คือกันแสนซุ้มต่ำน้ำมันแสนซุ้มด้วยจะขี่เท่าไหร่บ่หอดเยอะบางเรียนอะไรกันเนาะหอ,อดเยอะหอดเยอะเพราะว่าจากยูนิ่งไปบางเบียงหนาจะประมาณห้าหกสิบลัตกต่ต่ำน้ำมันพลัสขึ้นพูดได้ป่ะเนี่ย แปสิ่ผ้าไปเบิ่งหอดขึ้นผู้คนแหละโอ้อย่าว่าเด้อเขตนอกกันนะเกิหลังใหญ่ๆหญ่หมดอ่ะเศรษฐีแบบหนอกนัเนี่ยเศรษฐีบน้ำบดเหล้าทั้งแฉะเลยมันบูมเอฟมีหลังเดียวนะเขาเห็นเห็ดตลอดตามแคมปทางเกิหลังใหญ่ๆห่ขนาดเกิดลังใหญ่ใแต่ว่าอ่องขางด้วย ปลาไหมหรือว่าใครหน้าตะก้าแบบนี้นะเป็นผู้เลยนะแบบนี้ออนนี้ตีนผู้แต่แท้ชื่อบอกมาตะกี้เข้าจอดกินเฟอร์ตีนผู้นี่แหละกตอนเอากันน้าจะแม็นอยู่แถวอันตลาดตัดกุ้งตะกี้นั่นแหละเออรู้ได้ๆนั่นแหละที่เขาจอดรถกินเฟอร์ตะกี้ตอนสมัยไปบอกแก้วแล้วสราบ ผู้่านะครับเป็นผู้ที่ว่ารถสั้นไปนไหนจะว่ารถมาเกิดเรื่อที่เหตุสมัยก่อนนะ คร่บปัจจุบันี้ต่บบคอยร้ายละวบ่นเา็บคอยมีข่าวบริษัทเนี่ สองโมงครึ่ง้างออกเวียงจันสิบซิปเครึ่งว่สองครึ่งมนครึ่งสองครึ่งก็ไปสมชั่วโมงอยู่ว่ะสมชั่วโมงแล้วคาชุดหีจะมีจุดที่เจ้าพี่ฮอเน้องพี่หอให้ไวแบ้จอดจอดตรงนั้นบนถัน ก็เจ้าจะเอาสูกมันยังมาไหวได้จัดหน่อยเดี๋ยวนี้ก็เจ้าเฮ็ดอันาอ้อมไปทั้งแน่ห้องปฏิสือถูกแล้เนาะปฏิบาวนแล้วห้อน่หนผู้บริจอดกะพากันนาบีบแก่เนี่บีบแก่ได้เอบีบแก่ข้อทางเด็กที่ไปจอดทั้งหน้าอนก็ได้ไปสียางมาเบิ่ง โอ้คนขับจัากลยายไปก็ไม่ขัจาะมาจอดอนะนะจุดถูกไหวเนาะนักยานต์มาเบิ่งนกอนตะกี่บทนี่เลมีแต่อันเป็นฮอแคมทางเลืยล้าก็จะโบเดนอาคารแบบนี้เป็นหอแคมทางเลืยอล้าหลัก็พะกันจุดหนึ่งหอนี่แหละจะมาเดี๋ยวนี้หันแบบนี้กเจะเก็บห้อยัใส่ข้างแนนี่ โอ้ทีมงานนี่มาแต่สายไลน์แทนเอ้ะคนนี้บอลนั่นมาไหวไหมได้จอดนั่นแหละนี่ก็้ะมาวบ้านายอะเนียมาไเออี่มาส่องานั่น <c oughs> นึง <c oughs> <c oughs> งงอโอ้มาตะเวียงเหรอมีเงนนาันนขึ้นอไหตัอ้ันนัไม่ไวอ่าบใช่ไหวนั้นไม่ไมไอเอาขึ้นาเลยเาเอาไคกับ แ้าน yeah, so hmm. oh. no uh ้อยเนาะให้เพียงมาไหว ตะกี้ตะกี้บูเดมีลังคาบูเดมีอาคารสิเนาะสมัยตะกี้<อ>กมาเที่ยวอ,อ,อันพวกไฟฟ้าขเขาขับเจ้าโคอ,อดือดไล่มุกเจ้ามาจางห้าสิบล้านกลุ่มห่วนี่นะ<อ>ตะบดขึ้นอยู่นี่เนี่ยก้อนหินใหญ่นี่รถดูดมาดำตะบดลงเบอร์รถดูดแรก็ก <laughs> ตะบนกระบอกเลขคือพวกอันขับรถดูดก็เวมันกระโดดเลขกางห้าสิบแม่แก่สา้อยบูชาเหมือนการ แางคนกลายไปมากกลไปไกลมากไปจาบกามากนี่แหละมานไหวเนี่ยก่อนไปบางคนโบจอดไหวแต่แท้แกะอันนั้นบีบแกบีบแกเกๆนะดไปบางเรียงนะฮะพอก็จาสืดมันมันจะมีอะไรได้เครื่องไหวเลย

โอ้โหน่าอารมณ์ดีแต่แ่เนี่ยเขาจะเาไปบูซาเลยอบดเด้เมื่อบดเด้ไปนะผู้กระด้งัด้ บุเคยมาจอดแวะเล้ตอนฮาตอนฮอันไหนฮากลับมาแวกตัตอนเออหลังจากนั้นหลังจากตอนนั้นมาจไดมาแวกเือะปะสมัยยังเบาเลยข้าผัดแดงหาดผัดแดง มาเดนเ้มเี้ยเดินทางไปพวกควบอันหาผู้ผ่านอันหาควบแต่นดีมีเจเนโตสุขกายสบายใจหานขยันลูค้าตาขายง่ายดอนดืให้สุมาเด้อให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮงเด้อสุกสุขนเดเดียวน้ำกันกระแตไไหมอดอดก็ไก่ โอ้มากมือเนเกอะหลายกิจกรรมเยอะได้นี่เอาจุดถูกไหวสาลจุกแล้วนะอะไรนมูมีอะไรมีแต่ประแทศแม่ม่เนอะไระตักอะไแล้วกั สังเป็นค้อมเสือของคนลาวเนาะ,ะมากราบมาไหวเพื่อขอพอรให้ให้เดินทางตลอดวดนให้ให้พวกปักอาสาในการเดินทางต่างๆเนาะพาจุดตีตะกี้มีตั้งแต่เกิดปุบัติเหตุแต่ว่าปัจจุบันนี้เหมันค่อยบัค่อยเกิดมาได้ละเะ,ะโอเคปักเลย โอ้ใส่กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่ง <laughs> มาเก็สนี่กับมวนธรรมดาเนาะ <laughs> บูจักได้ตักจักกุ้งบูจักได้มาไหว <laughs> <c oughs> อันนี้มาแบบเมื่อเติบทางต่อไรเด้อบัด <c oughs> นี้ให้ลูกหลานเดินทางตลอดปลอดภัยเนาะ ขาลงผู้พาเด้อ่ะนี่หลังจากใบไปซานเจ้าแล้วก็สซีมเมนบอลแถวลุ่มมาแหละบอลภูโมกน่ะแถวลุ่มมาลเลยนี่เพราะผู้นี่มันจะสูงสูงรเรวจมีกันเลยเนะเียวได้นี่ยงไปลุ่มเป็นเหยียวเลิกเลนเนยได้เตกลงไปนเลย ไปเลยเหตี้รถบนตุกนักที่ย้ะชุดี่เิมนะนะเติมนั

งันธรรมดาเนาะยี่นอกก็เสือได้แต่เราไม่ได้เพิ่นง่ายๆลำเหญ่อ้ลำาบแบบ